นาตาลี เจียรวนนท์ประกาศข่าวดีตั้งท้องลูกคนที่สอง เผยภาพครอบครัวสุดอบอุ่น นาตาลี เจียรวนนท์ภรรยาคนสวยของนักแสดงหนุ่มฟลุค เกริกพลออกมาประกาศผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัวทำเอาแฟนๆและเพื่อนๆในวงการบันเทิงเนี่ยร่วมแสดงความยินดีกันอย่างอบอุ่น หลังเผยว่ากำลังตั้งท้องลูกคนที่สอง โดยในโพสต์ล่าสุดนาตาลีนั้นได้แชร์ภาพอบอุ่นพร้อมสามีฟลุค เกริกพลและน้องนาตาชา และพี่อชิ พร้อมเขียนแคปชั่นเอาไว้ว่า Big News for our little family บ้านเรากำลังจะมีสมาชิกตัวน้อยเพิ่มอีกคน นาตาชาจะมีน้องแล้วนะคะ ขอบคุณทีมงานที่รักทุกคนที่มาร่วมสร้างความทรงจำด้วยกันนะคะ ภายหลังจากโพสต์นี้ได้ถูกเผยแพร่ออกไป แฟนๆ ต่างก็เข้ามากดไลค์และคอมเมนต์แสดงความยินดีกันจำนวนมาก อาทิ ยินดีด้วยนะคะ รอต้อนรับสมาชิกใหม่ และครอบครัวน่ารักมากๆ หลายคนนั้นยังบอกว่าตื่นเต้นที่จะได้เห็นโมเมนต์พี่น้องของน้องนาตาชา กับน้องคนใหม่ในอนาคต เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งข่าวดีของวงการบันเทิงที่แฟนๆ นั้นรอติดตามความน่ารักของครอบครัวนี้อย่างต่อเนื่องเลยล่ะค่ะ ร่วมแสดงความยินดีด้วยนะคะ